แล้วก็ยังเป็นการรณรงค์นะครับให้พี่น้องได้เห็นถึงความสำคัญของอาชีพการทำนาด้วยนะครับ ติดตามวันนี้เสนอตอนชาวมายอรวมพลังฟื้นฟูนาร้างครับ
เชิญค่ะ
สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
โครงการฟื้นฟูพื้นที่นาร้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการส่งเสริมรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนงานมวลชน ในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ ให้บรรลุเป้าหมายแบบยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้ค่ะ เป็นภาพผืนที่นานะคะ ที่รกร้างมานานกว่า สิบห้า ปีค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ชาวบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวัชพืชที่ปกคลุมขึ้นมารวมไปถึงหญ้าที่สูงมากๆนะคะ จึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย วันนี้ค่ะทางหน่วยงานทหารนะคะ แล้วก็ทุกๆภาคส่วนเนี่ยได้มาร่วมกันค่ะ ในการช่วยเหลือนะคะ ชาวบ้านในการนำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ มาช่วยเหลือค่ะ เพื่อที่จะฟื้นฟูที่นาแห่งนี้นะคะ ให้กลับมาทำนาได้เช่นเดิมค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาการปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีข้อจำกัดหลายประการเช่น พื้นที่ที่เหมาะสมในการทำนามีน้อย ปัญหาจากวัชพืชเป็นหลัก น้ำท่วมขัง บางส่วนเป็นดินเปรี้ยวและดินเค็ม ทำให้ได้ผลผลิตต่อไร่ต่ำ ประกอบกับเกษตรกรหันไปปลูกพืชเศรษฐกิจตัวอื่น ที่ได้ผลตอบแทนสูงกว่า
ก็ล้วนแต่มีความตั้งใจอย่างดีนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็โดยตรงนะครับ ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ อย่างดีจากท่านพลตรี พีรพลวิริยากุลนะครับ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า นะครับ พอผมไปนำเสนอโครงการท่านก็ไฟเขียวนะครับ บอกดำเนินการได้เลยเต็มที่นะครับ ตรงนี้ต้องการการสนับสนุนอะไรท่านยินดีทุกอย่างนะครับ ขอให้ งานนี้สำเร็จเพื่อได้ชาวบ้านเนี่ยได้มีที่นะครับในการทำนาต่อไปนะครับผม
โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อำเภอมายอ มีเป้าหมายในการปรับปรุงและฟื้นฟูพื้นที่นาร้างจำนวน สาม ตำบล คือตำบลสกำ ตำบลกะวะ และตำบลถนน มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองร้อย ครัวเรือน รวมพื้นที่ดำเนินการทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง สาม ตำบล และได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรพร้อมกำลังพล จากกองพันทหารช่างที่ สิบห้า เพื่อดำเนินการถากถางวัชพืชในพื้นที่นาของทั้ง สาม ตำบล
ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ลงมาช่วยทั้งหน่วยงานทหาร ปกครองเกษตรจังหวัดก็ลงมาที่ช่วยเหลือตรงนี้ก็อยากให้ ชีวิตของชาวบ้านทำอย่างนี้ตลอดและทำ
จากการฟื้นฟูนาร้างครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการปรับปรุงพื้นที่ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ควบคู่กับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และที่สำคัญยังเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการประกอบอาชีพ การทำนา ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพเกษตรกรรมหลักของประเทศไทยค่ะ หลังจากที่ทุกภาคส่วนค่ะเร่งทำการฟื้นฟูนะคะพื้นที่นาร้างแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แน่นอนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจะดีขึ้นนะคะหลังจากที่รอคอยมาเป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปีค่ะทายาทบุญยเสนถ่ายภาพณัฐมนต์ ลิ้วสกุลศูนย์ประชาสัมพันธ์กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน